เมื่อทำการกองใบไม้ แล้วก็เศษหญ้า ไว้หนึ่งปีแล้วผลที่ได้คืออะไรนะครับ ปีนี้ก็จะกองอีกกองหนึ่งนะครับ ใบไม้กำลังเริ่มจะร่วงละ อีกสักสองเดือนน่าจะ เต็มพื้นที่นะครับ ใบไม้ที่ร่วง เมื่อกองไว้หนึ่งปี แล้วได้อะไรนะครับ อันนี้หนึ่งปีนะครับ ใบไม้ที่กองไว้เศษหญ้าที่กองไว้นะครับ ก็จะได้ นี่นะครับ เป็น ใบไม้ผุ แล้วก็เศษหญ้าผุนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ผสมฟางข้าวที่กองไว้หนึ่งปีนะครับ ก็จะนำไปใส่ ใส่ตัวนี้นะครับ ปีนี้จะใส่ให้ ต้นละหนึ่งถัง การใส่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ หว่านไปเลย ถึงจะมีหญ้าที่คลุม คลุมที่โคนเยอะๆนะครับ ตัวนี้เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ที่เราได้จาก การกองใบไม้กองเศษหญ้านะครับ หญ้าที่ขึ้นรกๆนะครับ ถ้าเราว่าง ใบไม้ ที่ขึ้น แล้วก็ที่ร่วงนะครับ ตามบริเวณ ต้นไม้ที่เรา ทำเป็นวนเกษตรนะครับ ก็จะทำเป็นใบไม้หมัก เพื่อใช้ นี่นะครับกับ ทุเรียนนะครับ ต่อไปก็จะ มีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นนะครับ จาก ต้นไม้ในบริเวณ เป็นสวนผสมผสานนะครับ การทำแบบนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ เพิ่ม ไม่รู้ว่ามี ธาตุอาหารอะไรนะครับ ไม่รู้ว่า มีสารตัวไหนมี มีปุ๋ย เอ็น พี เค หรืออะไรนะครับ ก็ใส่ลงไปไม่รู้ แต่ใส่ได้นะครับ พืช ต้องการไหม ถ้าเขาต้องการเขาก็จะดูดขึ้นไปนะครับ อันไหนที่เขาไม่ต้องการเขาก็ อาจจะเก็บ เก็บไว้ที่ต้นหรือไม่ดูดขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาดูดขึ้นไปในรูปแบบ ของ สารที่ละลายน้ำนะครับ ตัวไหนที่ใช้ได้ เขาก็จะเอาไปใช้ ตัวไหนที่ใช้ไม่ได้ เขาก็น่าจะ ไม่ไม่ได้ดูดขึ้นไปนะครับ บางที สิ่งที่นำมาใส่นะครับเป็น อินทรีย์วัตถุ อาจจะ ดึงไปใช้ไม่ได้แต่มีผลกับดินนะครับดินอาจจะ ร่วนซุยขึ้น อาจจะมีไส้เดือนมาอาศัยเยอะขึ้นนะครับ ดินตรงนี้ไม่เคย ใช้เคมีกำจัดแมลงนะครับ ไม่เคยใช้สารที่เป็นเคมีกำจัดแมลงต่างๆแม้กระทั่งเชื้อรา แมลง แล้วหญ้า ช่วงนี้เป็น หน้าหนาวนะครับ ผมก็จะไม่ตัดเลยนะครับ ปล่อยให้เขียวไปเลย จะใส่ปุ๋ยใส่ลงไปเลยนะครับ จะใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยแต่ไม่ได้ตัดหญ้าออกนะครับ วันนี้มาใส่ใบไม้หมัก ให้กับต้น ทุเรียนนะครับ ผลที่ได้จากการกองใบไม้ ทิ้งไว้หนึ่งปี ก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับกองทิ้งไว้เฉยๆพอเขาผ่านหน้าฝนมา เกิดการผุการย่อยสลายแล้วเราก็จะได้ ใบไม้ที่ ละเอียดพอสมควรนะครับใส่ได้ ถามว่ามีเชื้อโรคไหม กองใบไม้กองในเขตพื้นที่ ที่เราปลูก จุลินทรีย์ต่างๆก็อยู่ในพื้นที่นะครับ เชื้อโรคก็อยู่ในพื้นที่ ถ้าต้นไม้เราแข็งแรง มีภูมิต้านทานอยู่แล้ว อะไรก็ทำไม่ได้นะครับแม้กระทั่งแผลที่เกิดขึ้นแผลจากแมลงศัตรู ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นเต็มไปหมด แต่ถ้าต้นแข็งแรงก็อยู่ได้นะครับไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ รักษาตามอาการแต่สิ่งสำคัญคือที่สวนไม่ได้ใช้เคมี กำจัดแมลงแม้กระทั่งเชื้อราเชื้อโรคต่างๆนะครับไม่ได้ใช้เคมี ใช้เป็น น้ำหมักแล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า เน้นแนวทางด้าน เกษตรอินทรีย์หรือเกษตรอะไรนะครับแต่ด้วย ตัว เฉพาะตัวคือไม่ชอบกลิ่นของเคมีนะครับ ไม่ชอบ ที่ เกิดผลผลกระทบ แม้กระทั่งเดินผ่านบริเวณเขา ใช้ เคมีกำจัดหญ้า ก็กลางวันนะครับ กลิ่นเขาจะแรงมาก ก็เป็นวินเป็นเวียนไป แนวทางในการทำสวนของตัวเองก็ไม่ใช้สารพวกนี้นะครับ ถ้าจะมาฉีด เคมี กำจัดแมลงใส่ต้นแล้วฟุ้งกระจายใส่ตัวเองนี่ก็น่าจะ อาการหนักอยู่นะครับโดยส่วนตัวน่าจะเป็นภูมิแพ้ในเรื่องนี้ด้วย ก็เลยทำเกษตร ในแนวที่ ไม่ได้ใช้เคมีกำจัด ศัตรูพืชแมลงต่างๆนะครับ ก็ทำแบบ ไม่ได้เร่งโต ไม่ได้รีบร้อนไม่ได้ ต้องการผลผลิต เป็นเกษตรอุตสาหกรรมไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ได้ทำแต่ความอยากได้ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ครับแต่ไม่ได้อยากได้ในแนวทางที่ ตัวเอง อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่าสู่ฟัง แล้วก็พามาดูว่า หมัก กอง ใบไม้ทิ้งไว้ หนึ่งปีแล้วได้อะไรนะครับ ก็ได้ใบไม้ผุนะครับไม่ได้ได้อะไรแล้วก็มาใส่เป็นอินทรีย์วัตถุให้กับทุเรียนนะครับ แต่สิ่งที่ ไม่ต้องทำไม่ต้องกองไม่อะไรเลยก็คืออยู่ข้างหลังนะครับ เป็นต้นทองหลางนะครับ ต้นทองหลางเขาจะเติม ไนโตรเจน ตรึงไนโตรเจนในดินไว้อยู่แล้วนะครับ มีอย่างเดียวที่เป็นอุปสรรคต่อต้นไม้ต่อพืชก็คือ เขาจะบังแสงแค่นั้นนะครับแต่อย่างอื่นดีหมดนะครับ ถึงแม้รากเขาจะเต็มไปหมดตามโคนทุเรียน แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับเขาเติมไนโตรเจนอยู่แล้ว ตรึงไนโตรเจนอยู่แล้วเป็นปมอยู่ในนั้น พืชนำไปใช้ได้นะครับ สิ่งที่เป็นปัญหามีอยู่อย่างเดียวก็คือ แสง ที่จะลงหาต้นพืชเราต้องคอยตัดแต่งกิ่งของ ต้นทองหลางนะครับนอกเรื่องใบไม้ไปหาทองหลางแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่แรกผมว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับแต่ทำ ทำแล้วก็อยากจะ เล่า เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับบางท่านหลายๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผม